ไปหยังคือจังไดเอามาใส่ในกิจกรรม ใบบักขามนี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดเนี่ย
นี่นะครับ ตอนนี้กำลังสิเริ่ม นะครับ
คนจะได้เกรงขามเรา
สรงน้ำพระ
ผู้ใดล่วงเกินเฮา ผู้ใดบ่ดีผู้ใดบ่นั่นกับเฮา คนก็สิบ่ล่วงเกินบ่ขามก็สิได้เกรงขามเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเฮามีต้นบักขามบ่แม่นว่าบ่มีความหมายเด้ต้นบักขามนี่มันมีความหมาย เฮาก็สิได้อยู่เย็นเพราะว่าบักขามนี่มันเป็นใบที่แตกกิ่งแตกก้านใบดกของหมูก็เป็นใบบักขาม
อ้าวตั้งใจให้ดี ยกมือ
สาธุสาธุสาธุสเกกาเมจรูเปกันตะเรเควิมาเนติเประเทจคาเม ตรุวนาคาหเนเคอวัตุเมเขเตภุมาจยันตุเทวาจรถารวิสเม ยัคขกันธพนาคาติทันตาสันติเจยังมุนิวรวัจนังสาธโอเมสุนันตุธรรมสวนกโรยมุทันตาธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรยมทันตา สาธุสาธุสาธุ เทพไทยเทวาเทวดาบรมครูพ่อปู่ฤาษี108ตนก็ดีพ่อแก่ก็ดี ทุกๆพระองค์ที่ลูกหลานได้นำขึ้นขันผู้มื้อนี้ก็ขออัญเชิญทุกท่านทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมาประทับที่องค์ท่าน ขออัญเชิญองค์ไพรีพินาศจงเสด็จลงมาประทับสู่องค์ท่าน ขอองค์ท่านจงศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ศักดาเดชานุภาพสามารถดลบันดาล ให้กับลูกหลานผู้อธิษฐานจิตคิดสิ่งใดทำสิ่งใดมื้อนี้ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตัวตนข้าพเจ้ากายสังขารจะทำพิธีอันใดก็แล้วแต่มื้อนี้ขอให้เป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้าเทพไทยเทวาเทวดาทุกตนทุกพระองค์ที่ลูกหลานบ่ลบลู่ดูหมิ่นมื้อนี้ ลูกหลานขออัญเชิญทุกพระองค์จงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานเทพไทยเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมประการท้าวเวสสุวรรณก็ดีขออัญเชิญทุกๆพระองค์จงมาเป็นสักขีพยานในการอัญเชิญนอบน้อมขอคารวะขอขมาขันผู้สงน้ำขันผู้ สงปูสงยาเมื่อนี้ก็ขอพรบารมีทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมารับคำอธิษฐานของลูกของหลานคิดผู้ใดคิดแบบใดอธิษฐานแบบใดขอให้นำสิ่งนั้น กลับไปดูแลปกปักรักษาลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อนี้ตัวตนของข้าพเจ้าผู้เป็นตัวแทน บรมครูพ่อปู่ฤาษี108ตนก็ดีข้าพเจ้าเอ่ยว่าจาสิ่งใดสิ่งนั้นจงบังเกิดเป็นผลดีให้กับลูกกับหลาน เอาตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปลูกหลานผู้ขาทำผิดอันใด แนวใดก็แล้วแต่ถือขันผู้ล่วงเกินขันผู้ก็ดีมื้อนี้บรมครูพ่อปู่ทุกๆองค์จงเสด็จลงมาประชุมพร้อมห้อมล้อมกันณที่นี้ ขอตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพพัง อปราทังขมัทเมพันเต อุกาสา ทวารัตเย นกตัง สัพพัง อปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต กรรมอันใด ที่ลูกหลาน ที่สังขาร ได้ล่วงเกิน ขอท่านจงอโหสิกรรม ยกโทษ อย่าใส่กรรมใส่เวร อุกาสะ อัจจโยโนพันเต อัจจขมา ยะถาภาเล ยะถามูลเห ยะถาอา กุสเลเยมะ ยังกรัมหา เอวังพันเต อัจจโยโน ปฏิคันหาคา อาจ จิตัง สังวเรยานะ กรรมอันใด ที่ลูกหลาน ได้ลบหลู่ ได้ดูหมิ่นบรมครู พ่อปู่ เทพไทยเทวา เทวดาทั้งหลาย จงอโหสิกรรมยกโทษ กรรมอันใด ที่ใครคิดไม่ชอบ คำคูณใส หรือสาปแช่ง ในตัวตนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอถอน ถอนด้วย นะโม โมถอน พุทถอน ทาถอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะธา พุทโมนะ สาธุ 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 สิ่งใด กรรมใด ที่ข้าพเจ้า ทำดีแล้ว ขอให้สิ่งนั้น จงเป็นบารมี หนุนนำ ดวงชะตา ของข้าพเจ้า ให้ดีสืบไป นับต่อแต่นี้ ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง พวกเรา จะรักใคร่ กลมเกลียวสามัคคี รวมเป็นพลัง หนึ่งเดียวเพื่อความสำเร็จ เพื่อให้ความสุข แก่มวลชนทั้งหลาย ขอให้เทพไทย เทวา เทวดา จงมารับคำนี้ จุติประสิทธิ ให้ลูกให้หลาน อธิษฐานจิ ขอให้มั่ง ขอให้มี ขอให้ดี ขอให้งาม เจริญรุ่งเรือง ดังคำที่ว่า มะอาอู สิวรัง พรหมาจิตตัง จิตมนุษย์ทั้งหลาย หญิงชายทั่วแผ่นดิน จงมา มานิมามา มานะมามา โอมระโช มหาระชัง อมระนาง มหารติ หิงคระ ยันทระ อุปวะเถยยุง โสสหาบ จิตจับ มานิมามา มานะมามา องค์การพินทุนาถัง อุปปันนาง พมโน จะอินโท พิคเนโต มหาเทโว อหังวันทามิ สัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ปสิทธิเม เจ้าตัวก่อนบารมีขององค์นาคานักราก็มีโอมญาติโยลงมากายวาจาจิตังหังปัญญานาคาธิบดี เทวะ เมตัญญามหาราโภปิโยนะทังขันธปมิตังขอดวงพระจิตขององค์ท่านจงปกปักรักษาดูแลลูกหลานบริวารสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกตนทุกคนขอให้มีพละกำลังอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ลูกหลานทุกคนมีแรงใจสู้ ให้เป็นหนึ่งในโลกหนึ่งในจักรวาลกับลูกกับหลานด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะ โมกรุณาพุทธาทาทายตีด้วยเถิด แล้วไม่ใช่ภาพสูงแล้ว
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับกติทำให้พ่อนะครับกับแม่ครับ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้สงพระเขาละอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่ไปสินั่ง นะครับให้ บริวารนะครับ ทีมงานสาวน้อยแฟนเฮาได้ส่งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็หลังจากส่งน้ำเสร็จนะครับเดี๋ยวผมขอพูดคุยนะครับ ไม่นานนะครับ10 นาทีสมาชิกทุกคนนะครับขอพูดคุยด้วยนะครับ มาเชิญได้ไหม มาตับเลยนะครับข่าวเกิน เดี๋ยวส่ง มีขันมีโจกพลาสติกไม่แม่ปะ
ตอนนี้กำลังสรงน้ำนะครับ ปู่ให้สรงน้ำนะครับ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่
มากเข้ามาหน่อย ตามมาไม่หน่อยรับพัดเข้ามา ไอ้พอที่พอหลอดตามไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยว พอลูกๆมา อาจารย์ให้เด็กส่งข้างหน้าและข้างหลังมันจะได้ไม่บนเคียงกัน ก่อนที่เขาย่างมาส่งเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ไปอยู่ฝั่งข้างคน อยู่ฝั่งข้างนั้น เด็กจะได้ทั่วส่ง นี่ผู้เฒ่านะ อาจารย์เช่นนั้นนี่ก็ได้บอก เดี๋ยวนั่นให้อาจารย์แล้วนั่งเข้าไปกับแม่ครับนั่งต่อกันเลยมาตั้งที่ลูกลุกกันลูก มา อาจารย์ตอนนั้นมันพ่อแหลมตามมา ออกไปนั่งบน อาจารย์นั่งไปนั่ง จมน้ำออกมาก่อน ลูกหลานเป็น
ว้ายเอี้ยสั่นแม่ค่ะ เอี้ยภาษา
เอาแม่เป็นเอามาส่งกูเอาพ่อแหลมตามมา ตอนนี้เก็บออกแล้วลูกเขาว่าใส่ก็เก็บออกเลย นั่นเขาไม่ไปเจ้าพ่อหนาเขามาพี่คนมาส่งตัวกัน จูบไหมแม่ จูบไปเลย มนุษย์โจมาโจมาส่งกับต่อจากบ้านนาว่าเราจะไปนั่ง อาจารย์นวดีตั้งขึ้นเสร็จไป ว่าท่านนี้เอาอาจารย์ ประชุมจะเข้ากันแล้วครับพี่ดอก ไปพ่อหลอดผู้ใดที่มาจากของเถ่าไปต่อไป สม ต่อจากพ่อแหลมไปวันนี้เดี๋ยวให้บอสโจกับปานาดเข้าไป ที่พ่อหลอดมาตั้งเวียนแล้วกันมาเดี๋ยวให้หัวหน้าโจหัวหน้านาดต่อขึ้นไปทั้งหมด ไปน้ำพันเข้าไปด้วยหัวหน้าเข้าไป ฮะ
<coughs>
ไปอาจารย์สุทินอาจารย์สุทินไปนั่งเป็นตัวแทนอาจารย์นวตีอาจารย์สุทินก็จากอำนาจจาก
กลมเกลียวสามัคคีนะครับพี่น้องนี่คือความสามัคคี ของทีมงานในวงครับพี่น้อง รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหนึ่งปีมีเทื่อหนึ่งครับพี่น้องช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะ นะครับ สรงน้ำพระแล้วก็ขอพร
เออเอาบอสโจมาต่อจากพ่อแหลมมัน ในแม่ถอดรองเท้าให้ลูกล้างเท้าให้ด้วยนะ แม่เอาตีนจุ่มกันได้ไหม เออ ลูกจะได้ล้างตีนล้างนั่นต้องเอาน้ำใส่หัวเจ้าของลูกมันจะได้เจริญ เอาน้ำล้างเท้าแม่น่ะใส่ หัวไม่ต้องนั้นดีที่สุดกับน้ำล้างตีนแมวนี่แหละ
พอค่ะเงี้ยงลูกเต้าตัว
เออ <laughs> ถ้าปีหนึ่งจะไม่เยอะเทือเดียวทันเด้มันไม่ได้มีดูในแนวมันนี่ จะมีโอกาสได้ ล้างตีนแม่น้ำล้างตีนแม่ใส่หัวเราไม่ธรรมดา เออ เอาพี่นาฏเปลี่ยนนะพี่นาฏไปนั่งต่อพ่อแหลม
เวอร์ เขาปานนั่นละตี
เออโจนั่งต่อมาแล้วพัดไปนั่งต่อพอทิศยับยับก็จะไปเก็บพอทิศพ่อแหลมพ่อ
ท่านได้พร้อม
เอาไปที่นี่ เออ
อ่ะโอเคนะครับพี่น้องครับ พี่น้องนี่คือบรรยากาศที่ รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สรงน้ำพระนะครับประจำวง
พอเสร็จจากชุดนี้แล้วเราจะไปแบบเร็วๆนะครับส่งเลยเด้อส่งหัวส่งแม่เข้าไปเลยเพราะว่า
ทีมงานสาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ